พี่สาวของโกโก้ผู้จัดการไอซ์ปรีชญา เคลื่อนไหวทันทีหลังบอกน้องสาวเสียชีวิตไม่มีญาติจัดงาน จากกรณีเรื่องราวของแอมไซยาไนด์และลามมาถึงดาราสาวไอซ์ปรีชญา ก่อนหน้านั้นไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกร เปิดเผยว่าสั่งซื้อไซยาไนด์มาจริง เพราะที่บ้านมีปัญหาของสัตว์เลื้อยคลาน ไม่รู้ว่าไซยาไนด์เป็นสารควบคุม เพราะสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต โดยพร้อมเข้าพบตำรวจ ยืนยันว่าเป็นการซื้อครั้งแรก ไอซ์ยอมรับว่ามีความเครียดอย่างมาก เพราะถูกยกเลิกงานทั้งหมด แต่ที่เสียใจมากที่สุด นั่นก็คือมีคนบางกลุ่ม ตั้งข้อสังเกตไปถึงการเสียชีวิตของคุณโกโก้ อดีตผู้จัดการที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ด้วย คุณโกโก้ผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์เสียชีวิตวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาเหตุหัวใจวายเฉียบพลัน ต่อมาข่าวช่องแปดได้รายงานว่า ล่าสุดคุณจิ๊กพี่สาวของคุณโกโก้ได้ออกมาเปิดเผยว่า ก่อนที่คุณโกโก้จะเสียชีวิต คุณโกโก้เข้าโรงพยาบาล รักษาด้วยอาการน้ำเกิน เพราะค่าไตสูง ซึ่งน้องมีโรคประจำตัวคือโรคกล้ามเนื้อหัวใจโต แต่การเสียชีวิตเกิดขึ้นภายหลังจากออกจากโรงพยาบาลประมาณ สองถึงสาม เดือน เกิดอาการวูบหมดสติไป ซึ่งก็กระทันหัน โดยยืนยันในเบื้องต้นไม่ติดใจการเสียชีวิตนอกจากนี้คุณจิ๊กขอยืนยันว่าคุณโกโก้มีญาติในการจัดงาน โดยมีคุณปูปรายาดูแลเรื่องดอกไม้ ส่วนคุณไอซ์เป็นเจ้าภาพหนึ่งคืน โดยงานของคุณโกโก้ญาติเป็นผู้ดำเนินการ อย่างไรก็ตามในวันนี้นางบังออน แม่ของดาราสาว ระบุว่ายังไม่ได้แกะสินค้าแต่อย่างใด พอมีกระแสข่าวหลายๆอย่างเข้ามากลัวว่าคนจะเข้าใจผิดประเด็นไป จึงได้เอาหลักฐานทั้งหมด รวมถึงขวดไซยาไนด์ที่ยังไม่ได้เปิดใช้ ทำการส่งให้ตำรวจ สน.บางเขน และได้แจ้งความแล้ว เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ตอนที่นำขวดสารดังกล่าวไปให้ตำรวจ ยังได้บอกกับตน และเขียนทิ้งท้ายในใบลงบันทึกว่า สามารถนำกลับไปตอนไหนก็ได้ เลยรู้สึกตกใจว่าแม้กระทั่งตำรวจยังให้เอากลับมาได้ ก็แสดงว่าไม่รู้ว่าเป็นวัตถุอันตรายใช่หรือไม่ คุณแม่เปิดเผยอีกด้วยว่าที่บ้านมีทั้งงู ตัวเงินตัวทอง เข้ามาในบ้าน มากัดสุนัข มากัดกันเองในบ้าน ก็ไม่สามารถป้องกันสัตว์เหล่านี้ได้ รวมถึงตัวไอเองก็เคยถูกตะขาบที่บ้านกัดแล้ว จึงอยากให้เข้าใจเหตุผลตรงนี้ เพราะเหตุที่บ้านมีสัตว์เลื้อยคลานเยอะมาก และเคยอัดคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนหน้านี้แล้ว ตนและลูกสาวยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เพราะบริสุทธิ์ใจ พร้อมมีหลักฐานยืนยัน และยอมรับผิดตามกฎหมาย คุณแม่ของไอซ์กล่าว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัย พุทธวงศ์ อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ว่าสารโพแทสเซียมไซยาไนด์ในรูปแบบเกลือที่คุณไอซ์สั่งซื้อไว้ ซึ่งเป็นคนละรูปแบบของที่สัตวแพทย์ใช้ โดยในโรงพยาบาลสัตว์จะใช้ตัวไฮโดรเจนไซยาไนด์ในการรมควันสัตว์ทำให้เสียชีวิต และนำไปสตาร์ฟจึงทำให้เข้าใจผิด เพราะโพแทสเซียมไซยาไนด์ใช้ในรูปแบบอุตสาหกรรม และปฏิกิริยาทางเคมี และวัตถุประสงค์อื่น โพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นของแข็ง โดยคุณไอซ์เข้าใจผิดว่าสามารถนำมาละลายน้ำ ผสมอาหารเพื่อให้สัตว์กิน ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะ ความจริงแล้วสามารถใช้กำมะถันหรือปูนขาว และสารอื่นๆที่อ่อนกว่าที่มีความปลอดภัยมากกว่า